จากคุณเคนค่ะ ปวดท้ายทอยและหลังครับ นวดฝังเข็มแล้วเหมือนจะยังไม่ดีขึ้นครับ พอตกตอนเย็นจะตึงเหมือนไม่รู้เรื่องครับ งับปากเหมือนอะไรมายึดขากรรไกรไว้ด้วยครับ และจะมีเสียงแก๊บๆตลอดเลยครับ หลายเดือนแล้วผมควรทำยังไงดีครับ ปรึกษาหน่อยครับ ใช้ชีวิตแต่ละวันลำบากมากครับ
อันนี้แหละที่กล้ามเนื้อนะเกร็งตัว อันนี้มันกล้ามเนื้อมันเกร็งตัวบีบเอาพิษใจพิษกายออก มันก็เกร็งไปหมดเลยมันเกร็งตัวบีบเอาพิษใจพิษกายออกเพราะชีวิตนี้ไม่ต้องการพิษใจก็คือทุกข์ใจ ไม่ต้องการพิษกายก็คือทุกข์กายหรือตัวร้อนเย็นไม่สมดุล เมื่อมันเกิดพิษใจพิษกายขึ้น ชีวิตเราก็จะสั่งระบบประสาทอัตโนมัติไขสันหลังสั่งให้กล้ามเนื้อเกร็งตัวบีบเอาพิษใจพิษกายออก นะเมื่อเขาเกร็งตัวบีบออกก็ตึงแข็งไปหมดแล้วนะตามสภาพที่เล่ามานั่นแหละตึงแข็งไปหมดถ้าเราสามารถระบายพิษใจพิษกายออกได้ นะกล้ามเนื้อก็จะคลายตัวเลือดลมก็จะไหลเวียนสะดวกอาการตึงแข็งต่างๆอาการตึงแข็งปวดมึนชาต่างๆก็จะลดลงหายไปในที่สุดเพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจสอบนะพิษใจพิษกายให้ดีใจยังมีความกังวลเรื่องไหนอย่างไรไหม นะมีความยึดมั่นถือมั่นเรื่องไหนอย่างไรก็ตรวจสอบถ้าได้อะไรสมใจแล้วสุขใจชอบใจไม่ได้สมใจอะไรแล้วทุกข์ใจไม่ชอบใจนั่นแหละเป็นความยึดมั่นถือมั่นแล้ว เป็นตัณหาเป็นความยึดมั่นถือมั่นแล้วเราก็ตั้งศีลมาลดละเลิกนะตั้งศีลมาปฏิบัติมาลดละเลิกนะสภาพนั้น ทำความเข้าใจเรื่องกรรมให้แจ่มแจ้งพิจารณาไตรลักษณ์นะการ เป็นทุกข์เป็นโทษ ของกิเลส นะมันไม่เที่ยงอย่างไรมันเป็นทุกข์เป็นโทษอย่างไรกิเลสถ้าไม่มีมันแล้วมันดีอย่างไรก็พิจารณาให้ชัดเจน นะ ล้างกิเลสไปเป็นลำดับไปแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเรื่องไหนเลวร้ายที่สุดก็ล้างเรื่องนั้นไปก่อน ไปเป็นลำดับลำดับลำดับนะ ปฏิบัติศีลอย่างน้อยศีลห้าให้ใจไร้ทุกข์ใจดีงามรู้เพียรรู้พักฝึกยินดีในแต่ละสถานการณ์ฝึกใช้เทคนิคทำใจให้หายโรคเร็วบททบทวนธรรม เพื่อสร้างความผาสุกในชีวิตอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ตรวจสอบสมดุลร้อนเย็น เอาสิ่งที่มีฤทธิ์เย็นฤทธิ์ร้อนฤทธิ์ร้อนเย็นผสมกันไปสัมผัส ถ้าสัมผัสกับอะไรสบายก็ใช้อาหารสมุนไพรวิธีการต่างๆโทนนั้นแหละในการแก้ นะ ก็ จะทำให้อาการต่างๆทุเลาถ้าเราทำได้ถูกต้อง นะ การกัวซา นะการพอกสมุนไพรการสวนล้างลำไส้อย่างนี้เป็นต้นนะอะไรที่ทำแล้วสบายก็ลองดูสินะอะไรที่ทำแล้วสบายก็ใช้ตัวนั้น นะในการแก้ปัญหา ถ้าระบายพิษออกไปได้ทั้งพิษใจพิษกายกล้ามเนื้อก็ไม่ต้องไปเกร็งตัวบีบเอาพิษใจพิษกายออกกล้ามเนื้อก็จะคลายตัวเลือดลมก็จะไหลเวียนสะดวกนะเราก็จะนะอยู่สบายขึ้นอาการต่างๆจะลดลงหายไปในที่สุด นะลองภาคเพียรปฏิบัติดู
ขอบพระคุณค่ะ